สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
วันนี้พบกันกับสายชั้นป .5
โควิดมาบุกเราทุกข์หนักหนา
โควิดระบุระทุกหนักหนา
เราไม่หัวซาเพราะเราจับมือกัน
การเรียนยุคใหม่ The New Normal การเรียนยุคใหม่ The New Normal ละออนทุกออนที่ท่านกล่าวมา
On demand on hand ลันลา
On demand on hand
มาสนามเรียนสีแก้งคอ on คลิป
ออนไลน์เรียนสดเรียนทุกวัน ออนไลน์เรียนสดเรียนทุกวัน ครูมุ่งมั่นสร้างสรรค์เพื่อหนูหนู
คนละนอนอาทิตย์ให้เธอดู คนละนอนอาทิตย์ให้เธอดู ดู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 เธอทำนักเรียนมีตั้ง190นักเรียนมีตั้ง190แต่เข้าโรงเรียนแค่90 คน
ค้นหาวิธีในการสอน ค้นหาวิธีในการสอนทั้งคลิปทั้งออนหนูก็ไม่เข้าเรียน
หรือว่าให้ครูไปเยี่ยมบ้าน หรือว่าให้ครูไปเยี่ยมบ้านโควิดระบาดไม่สามารถไปได้
ก็เลยต้องมานั่งออนไลน์ ก็เลยต้องมานั่งออนไลน์ หัวใจวุ่นวายอยากให้หนูเข้าเรียน
เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้แพร่ขยายอย่างเป็นวงกว้าง ทำให้โรงเรียนศรีแก้งคร้อต้องปิดสถานศึกษาด้วยเหตุพิเศษ อย่างไรก็ดี โรงเรียนหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ คณะผู้บริหารบุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมกันประชุม เพื่อหาทางออก ให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เหมาะสมตามวัย และตามศักยภาพของผู้เรียน โดยทางโรงเรียนได้รวบรวมข้อมูลจากการประชุมผู้ปกครอง การสอบถามข้อมูลความพร้อมของผู้ปกครองในการเรียนออนไลน์ รวมทั้งมีการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองอย่างต่อเนื่อง ผ่านกลุ่มไลน์ห้องเรียน และการติดต่อกับผู้ปกครองโดยตรง ในกรณีที่ผู้ปกครองไม่มีไลน์ รวมทั้งศึกษารูปแบบการเรียนการสอนทั้ง 5 รูปแบบ
สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จัดรูปแบบการเรียนการสอนทั้งหมด 4 รูปแบบดังนี้
1. การเรียนแบบ On Demand คือการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ครูและนักเรียนตกลงใช้ร่วมกัน สามารถรับชมย้อนหลังได้ เช่น Del TV YouTube Project 14 เป็นต้น
2. การเรียนแบบ on hand คือการให้นักเรียนเรียนรู้ที่บ้าน ผ่านการทำใบงาน โดยมีครูติดตามการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง
3. การเรียนแบบ on clip คือนักเรียนเรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอที่ครูผู้สอนสร้างขึ้น โดยเลือกเนื้อหาที่ผู้เรียนจำเป็นต้องเรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดค่ะ
4. การเรียนแบบออนไลน์ค่ะ คือการสอนสดผ่านช่องทางออนไลน์ ตามรูปแบบที่ครูและนักเรียนตกลงร่วมกัน โดยสายชั้นป.5 ใช้การเรียนออนไลน์ตามระบบ Google Meet ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกันกับสายชั้นป.5
ค้นหาวิธีในการสอน
นี่ใครที่เป็นบวชเป็นพระ
หรือยัง
เอาใหม่ เมื่อกี้มันยังไม่เริ่ม
โอมาเถิดนะกะไรแม่มา โอมาเถิดนะกะไรแม่มา เร็วเร็วอย่าช้าเข้ามาเรียนออนไลน์ วันไหนที่เน็ตสะดุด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  ก็ช่วยขยับขยับเข้ามาไวๆ